สวัสดีครับพบกับผมวิน Altis Grade A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับ ความคุ้มค่าราคาประหยัดมีมาฝากกันเช่นเคย ที่สำคัญได้รถสวยคุ้มแน่นอนครับ คันนี้นะครับ หน้าตาคุ้นเคย ไปกันเลยครับ คันนี้นะครับ Toyota Corolla ALTIS หนึ่งจุดหก จี นะครับ คันนี้ได้ปี สิบเก้า ครับ ไมล์แสนหนึ่งเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ ห้าสิบ โลเท่านั้นเองนะครับ รถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์คันนี้ รับประกันความคุ้มค่าเลยนะครับ ราคารถใหม่ป้ายแดงคันนี้เกือบ เก้าแสน วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง นี่นะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย รายได้ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำ โทรมาตอนนี้เลยครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า นะครับ แอดไลน์ได้ด้วยเบอร์นี้ ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวิน Altis นะครับ คุณจะได้แต่ Altis สวยๆ เกรด A ไว้ใช้เท่านั้น เรามีในสต็อกให้เลือกนะครับ ตอนนี้มากกว่า เจ็ดสิบ คัน ขายดีมากครับ เป็นรุ่นเดียวนะครับที่ขายดีที่สุด ยอดขายอันดับหนึ่งของเพชรยนต์นะครับ คือ Altis เลยนะครับ ลูกค้าทั่วประเทศมั่นใจ เพราะของเรานะครับ คัดแต่รถสวย คัดแต่รถเกรด A เท่านั้น บางท่านซื้อรถไม่เคยเห็นรถนะครับ นี่ฮะ ขอบพระคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจ ซื้อรถกับวิน Altis นะครับสำหรับเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับ สวยคุ้มค่า น่าใช้แค่ไหนคันนี้ ไปกันเลยครับนะครับ ได้เป็นโฉม minor change นะครับ คันนี้ได้เป็นโฉม minor change สวยๆ นี่แหละฮะ กระจังหน้านะครับ สองชั้นสวยๆ ไฟหน้า multi reflector นะครับ ชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะครับ ไฟ daylight สวยๆ มีมาให้นะฮะ กระจังหน้าสวยมากนะครับ คันนี้ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถฝากระโปรง สวยๆ คมๆ ตรงๆ เดิมๆ ไม่มีดุ้ง ไม่มีโดน นี่เลยครับ รถสวยเกรด A นะครับ เรารับประกันโครงสร้างด้วย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ ตัวถังไม่มีตัดต่อ ไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยน เล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์เลย ไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนครับ มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อรถกับวิน Altis นะครับ รับ Altis สวยๆ ไปใช้นะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ ฝากระโปรงกับตัวบอดี้นะครับ สวยสวยสวยๆ เดิมๆ นะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจน กระจกเดิมแท้โตโยต้า ภาษีพรบตอบให้เรียบร้อยแล้ว กระจกข้างนะครับนี่ครับพับปัดไฟฟ้าเรียบร้อย ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีให้ ผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้างนะครับ คมๆ ตรงๆ แบบนี้ ไม่ดุ้งไม่โดนนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับ ติดฟิล์ม สี่สิบ รอบคันมาให้ มือเปิดแบบนี้ฮะ แบบ Grip Type นะครับ Smart Entry เปิดออกมาตรงนี้ด้านข้าง นี่ฮะ สวยๆ นะครับ ด้านข้างก็ได้ในตรงแผงประตูนะครับ วัสดุก็จะเป็น Soft Touch สีดำตัดสลับกับสีเบจนะครับ แล้วก็จะเป็นหนังบูนุ่ม นี่ฮะ มีให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆ มีให้ครบๆเลยนะครับ ลำโพง tweeter ในรุ่น G มีให้เลยนะครับ ซอกหน้าซอกในสวยๆ นะครับ น็อตไม่มีขันไม่มีไข บริเวณขอบประตูสวยเดิมครับ เนี่ยฮะ ขอบประตูสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะครับ ไม่ดุ้งไม่โดน ไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใด บริเวณหูกรอนนะครับ บริเวณน็อตนะฮะ บริเวณน็อต บริเวณเสาบีนะครับ หูกรอนสวยๆ ไม่มีขันไม่มีไข คันนี้ผลิตเดือนมิถุเอ่อพฤษภาปี สิบเก้า นะครับ กลางปี สิบเก้า นี่ฮะ พฤษภาปี สิบเก้า ชัดเจน ตรวจสอบได้นะครับ รถทุกคันคัดพิเศษเกรด A มั่นใจได้เลยนะครับ เบาะสวยตึง คันนี้ได้เป็นสีเบจนะครับ หนึ่งจุดหก G เราจะได้เป็นเบาะสีเบจแบบนี้ นี่ฮะ สวยมากนะครับ รถหน่วยงาน ภายในสวยกริบเลย ผู้ใช้คนก่อนดูแลดีมากๆนะครับคันนี้ดูแลดีมากๆรับประกันคุณภาพเลยครับคันนี้นะครับไม่ดุ้งไม่โดนฟรีดาวน์ไปเลยครับผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย คันนี้นะฮะรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเลย โทรมาตอนนี้เลยครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้านะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับสะดวกสบายมั่นใจได้ซื้อรถกับวิน Altis ครับคุณจะได้แต่ Altis เกรด A ไว้ใช้แน่นอนนะครับสวยครบจบคุ้มแบบนี้ห้ามพลาดเลย ถัดมานะครับภายในนี่ฮะด้านหลังนะครับสวยๆตึงๆเบาะนะครับไม่ยุบไม่ขาดสามหมอน ISOFIX มีให้ นะครับกระจกไร้ฝ้าด้านหลัง นะครับ headroom สะอาดสะอาดสวยๆใสๆกริบๆเลยแบบนี้ นี่เลยฮะ โอ้โหสวยมาก นะครับอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆอยู่ครบๆเลย นี่เลยฮะใครหาอยู่นะครับ คันนี้รับประกันความคุ้มเลยเหมาะกับใครฮะ เหมาะกับทุกเรียกว่าเหมาะกับวัยทำงานอ่าเหมาะเหมาะกับวัยทำงานนะครับหรือแม้แต่จะเป็นอ่าคุณแม่บ้านนะครับจะใช้ไปรับส่งลูกส่งหลานเดินทางไกลก็ดี นะครับขับในเมืองก็ประหยัดเครื่องยนต์อึดถึกทนหายห่วงมีแต่คันนี้เท่านั้นครับที่ ช่วยคุณได้นะครับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับหารถประหยัดประหยัด maintenance ถูกๆถึงๆนะครับใช้ยังไงก็ไม่พังใช้ยังไงก็คุ้มนี่นะฮะต้อง Altis เท่านั้นนะครับคันนี้ไฟท้าย two-tone นะครับไฟท้าย light guide สวยๆ ฝาท้ายเปิดได้สามแบบเหมือนเดิมนะครับเปิดได้จากกรอนไฟฟ้าเปิดได้จากรีโมทแล้วก็เปิดได้จากด้านข้างคนขับ นะครับหูกรอนเอ่อตัวน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงสวยเดิมแบบนี้ฮะ ไม่มีขันไม่มีไขเลยนะครับซีลซิลิโคนขอบฝากระโปรงหลังสวยๆเดิมๆแบบนี้ นะครับโอ้โหสวยมากอุปกรณ์ส่วนควบครบครันเลย นะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขันไม่ไขเลยครับซีลซิลิโคนด้านข้างนี่ฮะสวยกริบเลยสปอร์ตเมดอาร์คนะครับด้านหลังสปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขเลยฮะตัวนี้นะครับสวยมาก ไฟท้ายไทโคยโตแท้เดิมโรงงานนะครับด้านหลังสามหนึ่งศูนย์ชัดเจนนี่ นะครับคานหลังสวยๆตรงๆไม่ดุ้งไม่โดนนี่ฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ นะครับปั๊มสามหนึ่งศูนย์ชัดเจน ด้านล่างยางอะไหล่อยู่ครบๆนะครับแม่รงแม่แรงต่างๆอยู่ครบๆเลย นะครับด้านข้างตรงบริเวณนี่ฮะสปอร์ตเมดอาร์ค สวยๆแบบนี้ นะครับซีลทางมะพร้าวสวยเดิม นี่ฮะ ทุกจุดเลยนะครับสวยเดิมทุกจุดอันนี้สวยเดิมโรงงานนะครับ สวยเดิมโรงงานแบบนี้คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราต้องทำสปาอีกชุดใหญ่เลย แต่สภาพเดิมยังสวยขนาดนี้เลยฮะนี่ฮะสภาพเดิมสวยกริบเลยใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ภายในนะครับคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction สไตล์สปอร์ตนะครับหุ้มหนังเรียบร้อยเลยแอร์แบ็กเจ็ดใบจัดไปเลยคันนี้นะครับเลขไมล์แสนหนึ่ง นี่นะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณห้าสิบโลประมาณนี้ นะครับ รถสวยคุ้มค่านะครับ traction control ด้านซ้ายมีให้ คอนโซลใสๆสะอาดสะอาดนะครับ ด้านข้างประตูก็จะมีเป็นนี่ฮะ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ปรับออโต้ที่คนขับ หนึ่ง บาน central lock ล็อกกระจกต่างๆ มีให้นะครับ กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อย มือเปิดโครเมียมสวยๆ ลำโพง tweeter จัดไปนะครับ ความบันเทิงจัดเต็มสวยๆ ครบๆ จบๆ คุ้มๆ คันนี้ นี่เลยฮะ รถสวยหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ ดีแบบนี้นี่เอง แอร์แบ็กเจ็ดใบ ความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ คุ้มค่ามากๆ เอกสารคู่มือต่างๆ อยู่ครบๆเลยนะครับ คันนี้เครื่องเล่น ซี ดี มาตรฐานเดิมโรงงานเลยนะครับ ด้านล่างก็จะได้เป็น Air Manual นะครับ ปรับได้ สี่ ระดับ เกียร์ Super ซี วี ที เจ็ด Speed นะครับ พร้อม Manual Mode มีให้นะฮะ เบรกมือมาตรฐานก้านยกนะครับ ที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆ สอง ใบตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ สองชั้น สะดวกสะดวก ด้านบนนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ อยู่ครบๆเลยนะครับ ม่านบังแดดต่างๆนะครับ มีไฟส่องสว่างให้แบบนี้นะครับ ทั้งหมดเลย ไฟส่องสว่างทุกอย่าง ใช้งานได้ปกติสวยสมบูรณ์นะครับ headroom สะอาดสะอาดนี่ครับ ใสๆสะอาดสะอาดกริบๆแบบนี้ ใครหารถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน นี่เลยฮะ รับไปใช้กันนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ไปเลยครับ คันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นี่ฮะ รายได้ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะครับ ทักมาด่วนเลย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ได้เป็นขุมกำลังเบนซินนะครับ หนึ่งจุดหก ลิตร Dual วี วี ที ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าครับ ความแรงความแกร่งความประหยัดที่สุดเลยครับคันนี้ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ น็อตไม่ขันไม่ไข ปั๊มโตโยต้าชัดเจนบริเวณฝากระโปรง บริเวณด้านข้างนะครับนี่ฮะ ซีลซิลิโคนนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆ สวยๆ สติ๊กเกอร์เหรียญบาท ไม่มีแงะแกะเก่า สวยเดิมเลยครับ สปอตเม็ดอาร์คนะครับ ตามขอบฝากระโปรงสวยๆ เดิมๆ สติ๊กเกอร์มอกยังอยู่เลยชัดเจน แบบนี้นะครับ ตัวสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับ สวยๆ เดิมๆ น็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับ สวยมาก ซอกหน้าซอกในสวยๆ นะครับ serial number ยังอยู่ครบๆ นะครับ ตัวสปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆ แบบนี้ ไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะชัดเจน บริเวณแขนซ้ายต้องมีปั๊ม สาม แอล แบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ถ้าเกินอายุจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้ นี่ฮะ คานหม้อน้ำสวยๆ เดิมๆ นะครับ ซีรีส์เลขสามตรงนี้นะครับ ด้านล่าง ด้านล่างนะครับ นี่ฮะ ตัว serial number นะครับ ตรงคานด้านหน้า นี่ คานหน้าต้องสวยแบบนี้ นี่ฮะ สวยเดิมแบบนี้ เรียงตัวยาวๆ แบบนี้เลย นี่ฮะ รถสวยรถเดิม ดูง่ายนะครับ สปอร์ตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆ ไฟหน้า แท้ไทยโคอิโตะชัดเจน แขนขวาต้องปั๊ม สาม อาร์ เห็นไหมฮะเนี่ย สวยครบจบคุ้มคันนี้นะครับ ตอบโจทย์แน่นอนใครหาอยู่นะครับ ห้ามพลาดเลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งสุดคุ้มไว้ใช้งานนะครับ ได้ปีใหม่ๆด้วยนะครับนี่ฮะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ Altis หนึ่งจุดหก G นะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนหนึ่งเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งห้าสิบโลเท่านั้นเอง ป้ายแดงเกือบเกือบเก้าแสนครับ วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ สี่แสน สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ไปเลย ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย รายได้ หมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาเลยครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวิน Altis คุณจะได้ Altis สวยๆ ไว้ใช้เท่านั้นเลยนี่ครับ เบอร์โทรด้านล่างโทรมาตอนนี้เลยนะครับ รับประกันความคุ้มค่า วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับสำหรับ Altis สวย ๆ คันถัดไป คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วิน Altis ไปแล้วครับ สวัสดีครับ